นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง อดีตรักราคีร้าย ตอนที่3 อลิสรา ตวัดสายตากลมโตไปทางอาทิตย์อย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อ ซึ่งเขาเองก็มองสบตาเธออย่างเอาเรื่องเช่นกัน อากัปกิริยาและการกระทำหลายอย่างของเขาผิดไปจากพี่ซันคนเดิม คนที่เธอเคยคุ้นเคยอย่างลิบลับ แต่ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงใดๆ ก็คงเทียบไม่ได้กับความรู้สึกภายในใจของเธอ ไสหัวไปให้พ้นหน้าฉันคนสารเลว ใบหน้าสวยคมเชิดขึ้นอย่างถือดี เธอสะบัดหน้าและเดินกระแทกส้นเท้าจากมาอีกครั้ง พร้อมกับความตั้งใจอันแน่วแน่ จะแข็งข้อกับเขาให้ถึงที่สุด เช่นเดียวกับผู้จัดการหนุ่มที่ยังมุ่งมั่นในความตั้งใจเดิมไม่เสื่อมคลาย ทางเดียวที่เขาจะสามารถควบคุมคุณหนูผู้ดื้อรั้นให้ได้ คือต้องเด็ดขาดให้มากกว่านี้ ผมจะเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้าย กลับไปขึ้นรถซะ น้ำเสียงเด็ดขาดของเขาทำได้แค่หยุดร่างอรชรได้เพียงแค่ชั่วครู่ เพราะเธอไม่สน เธอเลือกที่จะเดินห่างออกมา อาทิตย์ถอนใจเฮือกใหญ่อย่างเอือมระอาก่อนจะก้าวตามมาติดๆ เห็นทีเขาคงต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับแม่คุณหนูตัวแสบเสียแล้ว แค่ครั้งเดียวคงไม่อายพอใช่ไหม เขาขู่ฟ่อ ร่างบางสะดุ้งอยู่ชั่วครู่ แต่เธอก็เองก็ไม่ยอมง่ายๆ เดี่ยวขางามก้าวเดินต่อ ในใจก็ต่อว่าเขาด้วยคำอันหยาบคาย และทันทีที่อาทิตย์มีขา ที่มีขายาวกว่าขาเรียวงามและเรี่ยวแรงก็มากกว่า ก้าวประชิดถึงตัวเธอและเหวี่ยงมือฟาดลงมาที่ก้นงอนงามของคนอวดดี เพี้ย หญิงสาวจึงเริ่มปฏิบัติตามแผน กรี๊ด ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ผู้ชายคนนี้แอบจับก้นฉัน หญิงสาวแซงหวีดร้องด้วยความตื่นตระหนก พลางตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แผนการซึ่งเกิดจากสมองอันปราดเปรื่องนั้นได้ผลชะงัก ผู้คนในบริเวณนั้นต่างหันมามองทางเธอกับเขาอย่างสนใจ และต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา สายตาที่มองอาทิตย์เป็นชายโรคจิต ผู้หญิงซุบซิบ ผู้ชายก็พร้อมจะช่วยเหลือหญิงสาวเคราะห์ร้ายที่กำลังเล่นละครอย่างแนบเนียน อาทิตย์ตกอยู่ในอาการตกตะลึง เขาหันไปมองเธอที่ทำท่าหวาดกลัว อย่างกับเขาคือฆาตกรโรคจิต ร้ายกาจจริงนะอลิสา เขาคำราม ดูเหมือนคราวนี้เขาจะประเมินเธอต่ำไป เธอเล่นบทได้อย่างแนบเนียน และยังทำท่าตกใจ แล้วถอยห่างจากเขาไปหลายก้าว และอีกไม่ช้า เธอคงวิ่งหนีเตลิดไป จนเขาตามจับตัวไม่ทัน หรือไม่ก็ทิ้งให้เขาโดนรุมตืบอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้ ทุกอย่างไม่ผิดไปจากการคาดเดาของอาทิตย์ สองเท้าของอริสราถอยหนีเขาอย่างต่อเนื่อง ปากอวบอิ่มยังตะโกนร้อง ขอความช่วยเหลือ สีหน้าของเธอตื่นตระหนก แต่แววตาของเธอแสดงความเยาะหยัน เขากลับยิ้มออกมา และมันสร้างความตกใจให้กับหญิงสาวที่คิดว่าเธอจะรอดจากเงื้อมือเขา ไม่เอาน่าที่รักจ๋า อย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เข้าใจผิดกันไปหมดหรอก อาทิตย์ทำเสียงงอนง้อขณะที่ผู้คนรอบข้างเริ่มหันมามองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป พี่สัญญานะจ๊ะคนดี ว่าต่อไปนี้พี่จะขยันทำการบ้าน ไม่ยอมให้ขาดตกบกพร่องอีกต่อไปแล้ว กลับบ้านของเรากันนะจ๊ะที่รัก ไปสานต่อเรื่องที่พี่ ทำเมื่อคืน พอเขาพูดจบ สายตาทุกคนก็มองมาที่อริสรา เหมือนเธอคือเมียที่ไม่พอใจเรื่องบนเตียงของสามี มันไม่ใช่นะ พอเธอปฏิเสธ เขาก็รีบเข้ามาอุ้มร่างอรชรของเธอไปที่รถ พร้อมกระซิบคำขู่ ถ้าอลิสไม่ยอมพี่ดีๆ คราวนี้พี่จะจูบอลิสให้อายคนไปมากกว่านี้แน่ๆ เขาคำรามในลำคอ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขาทำจริง เธอจึงได้ แต่ข่มความโกรธฝืนใจทนนั่งรถร่วมทางไปกับเขาด้วยความเจ็บใจ ผู้ชายเพียงคนเดียวที่เธอไม่อยากเผชิญหน้า กลับต้องมาเจอเป็นคนแรกทันทีที่เหยียบเท้าลงบนจังหวัดบ้านเกิด และเมื่อรถยนต์คันหรูจอดที่หน้าบ้านพักในอาณาเขตของ ไร่ภาณุ อริสราก็ลงจากรถทันที เพราะต้องการจะหนีให้พ้นจากบรรยากาศชวนอึดอัด ที่ตรงระเบียงบ้าน พ่อเลี้ยงภาณุกำลังนั่งสนทนาอยู่กับชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง อ้าว อลิสกลับมาแล้วเหรอลูก มามา พ่อจะแนะนำให้รู้จักกับคุณไกรสร เมื่อเห็นลูกสาวคนงามกำลังเดินตรงมาทางนี้ ก็รีบเรียกเอาไว้ อลิสราพอเห็นบิดาก็รีบวิ่งเข้ามากอดท่านด้วยความคิดถึง อารามดีใจทำให้เธอหอมแก้มซ้ายขวาของบิดาของเธอ ทำให้ไกรสรกระแอมขึ้นมา สองคนพ่อลูกถึงนึกถึงใครอีกคนที่นั่งเป็นแขกอยู่ตรงนี้ด้วยกัน ขอโทษทีครับคุณไกรสร ผมเองก็มัวแต่ดีใจจนลืมแนะนำให้รู้จักกัน นี่อริสราครับ ลูกสาวคนเดียวของผม ส่วนนี้ก็คุณไกรสร ลูกชายคนเดียวของท่านผู้ว่าไกรฤทธิ์ ตอนนี้คุณไกรสรเข้ามาช่วยท่านผู้ว่าดูแลเรื่องการส่งออกสินค้าในท้องถิ่น ก็เลยต้องไปมาหาสู่กับไร่ของเราอยู่บ่อยๆ อีกหน่อยลูกเข้ามาช่วยงานในไร่ก็คงต้องเจอกันบ่อยขึ้น ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณอริสรา หนุ่มแปลกหน้าแสดงไมตรีจิตอย่างไม่ปิดบัง เช่นกันค่ะคุณไกรสร หวังว่าต่อไปดิฉันคงได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณนะคะ แน่นอนสิครับ รับรองว่าผมจะสอนให้แบบไม่หวงวิชาเลยล่ะ แต่มีข้อแม้ว่าคุณอลิสจะต้องเรียกผมว่าสอนเฉยๆนะครับ จะได้ดูเป็นกันเอง เรียกเต็มยศมันดูห่างเหินยังไงพิกล ฝ่ายชายเผยเจตนาชัดเจน ทั้งด้วยวาจาเชื่อมสัมพันธ์และแววตาหวานเชื่อมที่ทอดมองมายังลูกสาวคนสวยของพ่อเลี้ยง ได้สิคะคุณสอนเฉยๆ เธอแกล้งเย้าเขา ซ้ำยังหัวเราะคิกคัก ดูน่ามอง สร้างเสียงหัวเราะขบขันได้จากทุกคน ยกเว้นผู้จัดการหนุ่มของไร่ภาณุ อาทิตย์เฝ้าสังเกตอากัปกิริยาของลูกผู้ว่าอยู่ตลอดเวลาด้วยความไม่สบายใจ เพราะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไอ้หมอนี่มันหวังจะงาบดวงใจของเขา เคยได้ยินมาว่าพ่อเลี้ยงมีลูกสาวสวยที่ไปเรียนต่างประเทศ ตอนนี้เรียนจบแล้วหรือแค่กลับมาพักผ่อนเฉยๆล่ะครับ จบแล้วค่ะ ที่กลับมาก็ตั้งใจว่าจะมาช่วยคุณพ่อดูแลไร่ ดีเลยครับ ไกรสรมีท่าทีกระตือรือร้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด จนแม้แต่อลิสราก็อดสงสัยไม่ได้ ดียังไงล่ะคะ ก็ดีที่ผมจะได้มีเพื่อนร่วมงานไว้ใกล้ๆกันยังไงล่ะครับ เขาทำท่าอึดอัดใจ เพราะในใจของชายหนุ่มที่คิดเกินเลย แล้วกลัวว่าจะมีคนจับได้กับพฤติกรรมของเขา แต่คนอย่างอลิสราจะตามทันหรือไม่ ว่าชายคนนี้อันตรายมากมายกว่าชายที่เธอพยายามจะหาหนทางหนีไปจากเขาเสียอีก จบแล้วนะคะ อดีตรักราคีร้ายตอนที่3นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากติดตามนิยายด้วยเนาะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist นะคะ ตาก็พยายามอัปเดตอยู่ตลอดนะคะ ตาจะลงประมาณนี้แหละ 1-3 ตอนนะคะ แล้วแต่ว่าตาจะมีเวลามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตาก็มีงานประจำอยู่เนาะ ที่เขียนนี่ก็คือเขียนเพราะว่ามีเวลาจากงานประจำก็มานั่งเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นใครถามว่ามีกี่ตอนตาก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าก็เขียนไปเรื่อยๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ